สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อ ยามเช้าหนาวๆดังไฟปิ้งมันมกมัน ปิ้งเผือกพี่น้อง ซื้อเผือกมาปิ้ง นางอ้นปิ้งเห็ดแบบนี้ได้ปิ้งเป็นหัวนั่นนี่ แม่คิดว่าปอกเปลือกแล้วผ่าน
บ่แล้วคักอันน่ะ
แม่นบ่ เออปิ้งแน่นั่นค้างแน่นั่น
ข่อยปิ้งตอนนั้นผัวข่อยซื้อมาหัวบักใหญ่หนึ่งสำนี่แหละข่อยปิ้งอันนี้มันยังสุกเบิดเลย
แม่นบ่ เออ
แล้วมันหึงสิว่าเจ้า
คนละว่าปอกเปลือกละผ่านปิ้งเป็น คือมันต้น
แต่มันใช้เวลา
ปิ้งมันกินพูนตะเมกะ ยิงยะยิงยะยิงยะ ก็น่าจะเห็ดหยังอะนะผาใหม่
อ่ะสบายดีพี่น้องเฮ็ดนี่แหละ
เห็ดหยัง ฮะ
นะตัวเสียงมัน
เออ
แต่
ผาไม้ใส่เตียงบ่
ซ่อมเตียง
ชมเตียงนั่ง สมใส่นี่เอาไม้ดิ้วมาผ่าใส่นี่ ดิ้วหนึ่งสองดิ้วก็พอแล้ว ใส่สองดิ้ว
โอ้ตอนนี้บ่ลงปอกเนาะ
สองดิ้วสามดิ้วใส่สามดิ้วเออหั่นแห้งจะไปเหยียบ เออถ้าอันนี้
พิงไฟพี่น้องพิงไฟ
เออ ไฟหนาว
เจ็บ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 
อะไรสินั่นใช่กับเฮ็ดเป็นฐานวะ
เบิ่งดูมันเบี้ยวอยู่บ่ดังเฮา เบี้ยวอยู่
หักษาเด้อเจ้า บ่ได้ปิดอันนี้นะเขาปิดให้
เฮาหาแสนหาห้องหมออยู่เขาบอกว่าให้เขาไป ติดอีก
ที่ว่าเขาปิดไว้เขาปิดให้มันดังเจ้าอยู่คงที่ใดมันเคลื่อน เดี๋ยวเขาครึ่งไว้นั่นเขาเอาผ้าน่ะครึ่งไว้
เขาให้เอาเขาไปติดอีก เขาให้เขาสวรรค์ได้มันนี่ได้
เข้าไปเลย เขาให้เขาติด ไปสิปะอยู่แบบนี้ไม่ได้แต่มันต้องครึ่งไว้ก่อน ดังเจ้ายังอ่อนอยู่ เขาติดผ้านะครึ่งไว้ครึ่งดังครึ่งดังเนี่ย
พอมาเห็นหัดเห็นนี่กลมๆเงยๆนะ
ไอ้นั่นเลย
เนี่ยมันเคลื่อน ถึกมูลูกเอากระบาสินะ ถึกแห้งบ่เขาก็ทำแห้งอยู่แล้ว เขาจะมันอักเสบเขาเลยเขามาให้หมอเบิ่งเด้อ
เอามืออ่อนมา
อีขี้ทานอีทาน อีทานอันนี้ฮะ
หนาวหนาวหนาว
ใช้เวลาเท่าได้ปิ้งอันนี้ได้โอ้ย
อ่ะพี่น้อง ต่อยก้นหอยต่อยก้นหอย หอยหน่วยใหญ่ใหญ่พอ แม่มันสิออมผักขี้เหล็ก
แม่ต่อยหอยจะเอาผ้าตัวนี้เด้อ เอาตัวนั้น
ออมผักขี้เหล็ก
หยุดหยุดหยุด
เอามามา
วงไปแล้ว
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด จะให้ผ้าซอยอันซีนซอยหยังเออ
หอยกับพี่พี่เลย
มาขอเฮ็ดให้มา
อ่ะเฮ็ดด้วยจ้ะ
เออไป
พี่พี่หอยก็ได้ เต็มเต็ม ออมผักขี้เหล็ก
หอยควายไปเลย
บ่จักบ่แม่นหอยขวยบ่หรือหอยหยังบ่จักละซื้อตลาดนั่นน่ะเอามาถักพี่พี่ หรือว่าหอยขวยแล้วเขาอันมาล้าง ขายบ่หรือว่าจังใด มันคือพี่แท้เออ
เอ้า เจ้าแซ่มีขี้ดินอยู่บ่เลย
บ่ได้ก็บ่ปานใดได้ เพิ่นใช้หอยขวยแล้วเขามา ล้างขายบ่
เขียวกินเด้อลุงเด้อ
หน่วยใหญ่แท้ๆ
บ่เผือกมันเป็นยังเผือกมันคนละสายพันธุ์บ่คือว่ามันบ่แซ่
เผือกอันนี้มันจะคัน
คือว่าเนี่ย
มันบ่มีเผือกจีนข้อยอยากได้เผือกจีนแต่มันบ่มีหมดตลาดเห็นเจ้าเดียวนี่ก็เลยซื้อ
เออมีเผือกจีนอยู่เนี่ย
เอาเผือกจีนได้มันแซ่บ เผือกจีนนั่นหอมแซ่บ
เอ้าคือบ่ปิด อันนั้นน้ำคือเปิดไว้แนวนั้น
10,000 กีบบักหลายๆหนึ่งหลายกว่าอัน นางน่ะมาขาย
10,000ของมันค่ะ
น้อยเดียวหนึ่ง
เงินน้อยได้
มันหน่วยก็น้อยๆก็เลยมาขาย
หน่วยน้อย
นางเอียง
แต่หน่วยใหญ่นี่มันมีลูก แม่มัน แม่พันธุ์มันน่ะนี่นะ ก็อย่าเอามีดมาต่อยหอยเด้ออีแม่เด้อ มันเป็นแขวตั๊กแตนมันใส่บ่ได้ดีอันนั้นได้ หัวเขาผลดีแล้ว
บ่มีก้อนอันนั้น ลิ้นจี่นะเอาลงอีกมันสูงโพดปีกมันนะปีกเผือกนะ ก้อนลิ้นจี่เนี่ยพอดีสำก้อนลิ้นจี่
บ่มีดอกก้อนขี้
มันสูงโพด
มันก็ไม่ละบัด
มันต่ำโพดเลยนะ มันช้อนสองอันนะพอดี หามาอีก เออสำนะ
ไปพ่อผมมี
เอาไม่เคลียร์ๆเนี่ยมันเป็นขี้เถ้า
คือหอยดนแล้วนี่แหละแม่ หอยแบบ หอยมันอันนั้นนะ
หอยน้องอยู่ในน้องไปในนั่นเลย
หลายปี
แม่มอนก็ออมผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ใส่ปลาแดกแป้งนัว ใบมะกรูด ตำกระเทียมใส่หอมหัวแดงเด้อ นี่นะบ่มีข่า ต้องใส่ข่านำ ออมใส่หอยนี่หอยแม่มอนนี่ใส่น้ำเกลือเลย เขาต่อยมาเขาก็ใส่น้ำเกลือ ล้างสะอาดหอยหน่วยใหญ่ใหญ่ กับผักนางตู
อาบน้ำเต้าอุ่นยังมาเล่นน้ำ
ผักบัว
เอาเสือของว่าอุ่นอยู่ดิ
ใส่ออมขี้เหล็ก
น้ำลงจับดูคือเช็ดเลย
เจ็บแล้วนี่บาดเลยนี่บาด
ใส่หอยเลยเด้อใส่หอยเลยเด้อ
มา
นี่ออมขี้เหล็กแม่มอน หัวข่าหัวสิไคร้ใบมะกรูด
เตรียมอยู่เตียง อยู่เตียงสบายเลย
หอมหัวแดงกระเทียมเด้อใส่มันจังหอมจังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ออมหอยนี่ บัดนี้ก็มาเบิ่งมกเผือก สุกแล้วบ่ ยัง ค้างไว้นี่พี่น้องเพื่อสิสุก บ่ได้ง่ายได้เผือก หัวใหญ่ ค้างไว้นี่
มามามา
ปลาไว้นี่ให้กินต่อห้ายังนี่ห้ายังนี่ฮะ ป้อนเขาก็บ่กินน่ะ จะกินแม็กกี้บ่ ไปไปเอาไปรถป้อนแม็กกี้นั่นแหละบ่คันบ่กินปลาน่ะ มาพอป้อนข้าวไว้ ไป วันนี้ก็มาใส่ ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อต้นหอมผักนางตู้นี่ ลงไป ขั้นสุดท้าย ใส่ผักซี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง อ้อมอันนี้ขี้เหล็กนี่ เอาแต่ผู้มัก ใส่ผักซี่ก็แซ่บ ใส่ผักขะแยะก็ได้ ตามผู้มักเนาะ ให้ตูก็ได้นึงผักขะแยะก็แบบนึง หมักไผ่หมักมัน นี่ ผักขะแยะแม่มอนก็หมักผักซีแม่มอนก็หมักหมักหมดทุกอย่างผักอีตูก็หมัก แต่ว่า อ่อมสุดนี่ต้องใส่ไฟตู มันใส่ไฟตูแล้วก็แล้วผักซีบ่ใส่ผักขะแยะ มันสิตัดกัน ซีมบัดนี้ปรุงยังเรียบร้อยแล้วนะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี แซ่บอีหลีจูบหอยจอดๆเนาะ เฮาออมขี้เหล็กเฮาใส่กับประมาณนี้พี่น้องบ่ต้องไปสิเฮ็ดน้ำตรงเรียงว่าสด นี่เขาเรียกว่าออมขี้เหล็กคำเขาคุยกิน แซ่บ มาเบิ่งร้านผู้ขากินข้าวเลยพี่น้อง เจ้าจะไข่ไว้ไปนั่นติ๊บข้าวฮะลูกเจ้าจกเอาแล้วเจ้าอัด
เย็นเนาะ
มันสิแห้งคุณเจ้าบ่มีผ้าใส่ติ๊บข้าวนะเออสิกินซำใดแล้วจกเอาจกปิดเมียน
อากาศหนาวอะ
อ่ะกินข้าวบักหลากิน
ยังบ่กินเศษกินไข่หมอนี่วะ
บ่กินอาหาร
เอ้า
โอ้ยบ่ใส่ก็ได้นะอาหารน่ะ
อันนี้นี่
เพิ่นฮู้จักมีอาหารที่คายถิ่มเอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเบิ่งเด้อสิคายบ่ เออหาจำแม็กกี้นำเอา จำแม็กกี้นำลองเบิ่ง
<laughs>
มาเบิ่งดู
กินอยู่กินอยู่
สิคายบ่ <laughs> คำใหญ่โพด <laughs> ยำยากคำใหญ่โพด สังเกตเลยสังเกตเลย สังเกตว่ามีปลาเลย สังเกตว่ามีปลาเลยอย่าคายได้ น้อยนักที่จะกินข้าวกับของกินนะ โดนๆกินอยู่ ของกินนะส่วนหลายอยากกินแต่จำแม็กกี้ จีข้าวให้กินไว้สั่นนะพี่น้อง
หัวมันแซ่บแต่หัวปลาทู
เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังจอกแลกแจกถ่ายได้ครอบครัวพี่น้องแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย